เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมขึ้น เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีการจัดกิจกรรม วางพุ่มดอกไม้ กล่าวถวายราชสดุดี ถวายบังคมหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และกิจกรรมจิตอาสา ทั้งนี้ โรงเรียนวัดดุสิตาราม ผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุข แก่ปวงชน
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
เขาบอกพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงภาคเพียรทำแต่ความดี ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย